วิธีสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ในการสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นจะต้องอยู่ในสภาวะสุข สภาวะคนเรามีสองสภาวะ คือ สภาวะสุขและสภาวะทุกข์ ถ้าคุณไม่สามารถพิชิตความทุกข์ทรมานออกไปได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ เพราะถ้าอยู่ในสภาวะทุกข์จะไม่ได้อะไรเลย ความทุกข์ทรมานนั้นมันฉุดรั้งไม่ให้ได้ไปถึงยังเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายจากสภาวะทุกข์นั้นจะเสียเวลาเปล่า ตัดความทุกข์ทรมานออกจากชีวิตของคุณ คุณจะได้ตั้งเป้าหมายและได้ผลลัพธ์ที่แน่นอน ในการที่คุณมีสภาวะงดงาม ชีวิตของคุณจะยอดเยี่ยมมั่งคั่ง พบกับเป้าหมาย คุณจะสร้างความมั่งคั่งจากสภาวะงดงามนี้ คุณจะรู้สึกถึงเป้าหมายและชีวิตที่มีความสุข และมีความหลงไหลมันอีกครั้งหนึ่ง ความคิดนั้นมีสองแบบ ความคิดที่อยู่ในสภาวะที่ไม่ดี ก็ต้องปล่อยวางไป ความคิดนั้นมันจะหมกมุ่นในอดีต เราจะต้องปล่อยวาง หรือความคิดแย่ๆ คำโกหก เป็นรากความคิดมาจากความทุกข์ทรมานทั้งหมด ถ้าทุกข์ทรมานแล้วมันก็ผิด มันจะไม่มีพลัง พลังจะต่ำ ก็สำคัญ ไม่สามารถจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆมาได้ อีกความคิดหนึ่งคือความคิดจากสภาวะอุดมสมบูรณ์หรือสภาวะที่งดงาม ความคิดนี้จะเป็นคลื่นพลังงานสูง เป็นคลื่นเดียวกับพลังงานของเงิน หรือพลังงานสิ่งที่ดีๆ พลังงานบวกจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามา คุณต้องฝึกให้มีพลังงานสูง ให้คู่ควรกับเงินที่จะได้รับ เพราะว่าเงินนั้นมีพลังงานสูง แต่ถ้าเราพลังงานต่ำกว่าก็ไม่สามารถที่จะได้รับจำนวนเงินที่ที่ต้องการ เช่น คุณต้องการได้เงินหนึ่งล้านบาท คุณต้องทำให้พลังงานคุณสูงกว่าเงินหนึ่งล้านบาท เงินนั้นถึงจะอยู่กับคุณนาน แต่ถ้าคุณทำพลังงานต่ำ เงินล้านบาทก็จะไม่อยู่กับคุณ เพราะว่าไม่คู่ควรจะอยู่ได้ก็ไม่นาน อยู่แล้วแป๊บเดียวก็หมดไป ความสำเร็จที่จะไปถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้น จะต้องค้นหาเป้าหมายที่แท้จริง หน้าที่ของคุณคือหาสิ่งที่วิเศษสุดในตัวคุณให้เจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกวางแผนสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณจะเป็นตัวกำหนด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าผลลัพธ์ที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิต จงใส่ใจทั้งหมดในงานที่ทำ และทำให้ประสบผลสำเร็จแล้วมีความสุข อย่าใช้ชีวิตไปวันๆ ให้ดึงศักยภาพของตัวตนคุณเองออกมา ให้เวลากับตนเอง แล้วคิดว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ ความปรารถนาในใจเป้าหมายหลักเป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องใส่จิตวิญญาณลงไปในหัวใจ ทำมันให้เต็มที่ ระเบิดศักยภาพออกมาจากเป้าหมายเดียว จากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่ง เมื่อค่อยๆพัฒนาคุณจะเติบโตและดียิ่งขึ้น ลักษณะผู้สำเร็จ หนึ่ง มีความชัดเจน ยืนหยัด เชื่อในสิ่งที่ทำไป สอง มีวิสัยทัศน์ อีกห้าปีจะเป็นอะไร ใช้กฎแรงดึงดูด เช่น ได้บ้าน ได้รถ สาม มีมาตรการที่ชัดเจน มุ่งไปสู่เป้าหมายทุกๆวัน ด้วยอารมณ์ที่ดี ด้วยสภาวะที่งดงาม อย่าจมอยู่ความคิดที่แคบๆ ความคิดที่เป็นไปไม่ได้ มันทำลายความต้องการความสุขของคุณ อย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆ และสามส่วนที่ต้องคิดคือ หนึ่ง คุณทำอะไร สอง เชื่อในสิ่งที่คุณทำ สาม รักในสิ่งที่คุณทำ ทั้งหมดนี้ต้องสร้างด้วยสภาวะที่งดงาม อยู่ในสภาวะสุข แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือวิธีสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวคุณ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Coach Master เอ็น แอล พี ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ